ตั้งเตาเมาบันเทิง
กลับมากับตั้งเตามาบันเทิงผู้ชมขาตอนนี้อุ้ยขนลุกอยู่ใกล้มากๆเลยค่ะ ขอต้อนรับเลยค่ะ วง โฟร์มี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหแนะนำตัวเลยใครเป็นใครค่ะ
ได้ครับห้าหกเจ็ดแปด
สวัสดีครับ
พวกเรา
โฟร์มิกซ์ ครับ
สวัสดีครับนินจา โฟร์มิกซ์ ครับ
สวัสดีครับแมก้า โฟร์มิกซ์ ครับ
สวัสดีครับโฟซอง โฟร์มิกซ์ ครับ
สวัสดีครับจอร์จ โฟร์มิกซ์ ครับเย้
ดีใจจังเลยอ่ะได้นั่งใกล้อ่ะ
ดีใจ
ที่ได้เปรียบด้อมหลายคนเลยแหละ น่ารักมากๆเลยนะ
ค่ะ
บอกจากใจเลยว่าชื่นชมแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมาก
ที่มาตั้งเต่าบันเทิงเรา
ยินดีเลยครับ
แต่ละคนเป็นศิลปินดังแล้วเนาะจากจากเมื่อก่อนนี้เป็น cover ใช่ไหม
ใช่
ใช่
แล้วมาเป็นศิลปินอย่างเงี้ย แต่ละคนรู้สึกยังไงบ้างคะ
เริ่มจากใครดีครับพี่นินจาแล้วกัน
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเอ่อภูมิใจครับ เพราะว่าแต่ก่อนเราเป็น cover dance ก็คือเราจะ cover ศิลปินอีกทีนึงเลยครับจนตอนนี้แบบเราได้มาเป็นศิลปินจริง
ค่ะ
ๆ แล้วก็มีคนที่ตามมา cover แบบเขาเป็นนินจาเขาเป็นจอร์จนะอะไรเงี้ยก็แบบรู้สึกภูมิใจที่สุดท้ายเราก็ได้เป็นศิลปินอย่างที่เราตั้งหวังไว้แล้วก็มีคนแบบแบบเห็นเราเป็น inspiration แล้วก็อยากทำตามเราอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
ใช่แล้วครับ ก็รู้สึกว่าก็เหมือนก็เหมือนพี่นินจาเลยครับ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากเลยครับ ที่วันวันหนึ่งก็ไม่คิดเหมือนกันครับว่าเด็กบ้านๆอย่างจอร์จอะไรเงี้ยครับจะมาเป็นศิลปินครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนพวกเราเป็นอย่างดีครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ด้านหลังแล้วด้านหลังเป็นยังไงเป็นยังไง
เอ่อของผมเหรอครับ ก็รู้สึกดีใจครับ เพราะว่าจริงๆก่อนที่จะเต้น cover ผมก็คิดไว้อยู่แล้วว่าแบบอยากจะเป็นแบบศิลปิน
เยี่ยม
ใช่ครับ ก็มันเหมือนเป็นทาง
คนเราต้องมีเป้านะ
ครับ
มันจะไปได้เร็วมากจริง
ครับผม
ก็เหมือนเป็นทางให้แบบฝึกตัวเองด้วยฝึกในการเต้นแล้วก็แบบเอ่อมีเส้นทางให้เราได้มาถึงตรงนี้ครับดีใจมาก
ก็เหมือนเหมือนแมก้าเลยครับของโฟซองก็คือชอบร้องเพลงชอบชอบเป็นศิลปินชอบในการเป็นศิลปินอยู่แล้วอย่างนี้ ก็แต่พอพอไปเต้น cover อย่างนี้ก็เหมือนการฝึกเหมือนแมก้าเลยครับไปฝึกเต้นฝึกฝึกร้องบ้างอะไรอย่างนี้ ฝึกใส่อารมณ์อย่างนี้ก็ทำให้แบบเราได้มีประสบการณ์มาก
มันเริ่มต้น
ใช่ฝึกใส่อารมณ์
เนี่ย
ฝึก feeling
เออจะบอกว่าดังไกลมากถึงเม็กซิโก
โอ้
ขอตัวแทนหนึ่งคนพูดถึงเรื่องราวนี้หน่อย
ค่ะ
ครับก็คือเราก็ได้เกียรติเอ่อต้องขอบคุณทางสถานทูตนะไทยนะกรุงเม็กซิโกครับก็คือคือแฟนๆลาตินอเมริกาเราเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีช่วงพอดีที่สามารถบินไปเม็กซิโกได้ก็เลยแบบไปร่วมงานกับทางสถานทูตแล้วก็มีการจัดมินิคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีแฟนๆชาวเม็กซิโกมาหาพวกเราประมาณ สามถึงสี่พัน คนเลยครับตอนนั้นก็คือแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแล้วก็
นี่ดูภาพโอ้โห
เป็นใช่เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อมากเพราะว่าเราอยู่กันคนละซีกโลกเลยอะครับคือแบบ
ครับ
เขานอนเราตื่นเราตื่นเขานอนอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงนะเขาร้องเพลงภาษาไทยได้เขารู้จักเรา
ใช่
เขียนป้ายภาษาไทยมาให้อะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่รักพวกเรา โฟร์มิกซ์ ครับ
ใช่แล้วครับ
ดีจังเลยอะดีมากเลยอะ
อ่ะพูดถึงกระแสข่าวนิดนึง
อืม
คือเราเรียกว่าวงเราเนี่ยถือว่าเป็น วงที่แบบกล้าแสดงตัวตน
อืม
รู้สึกยังไงกันบ้าง มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง
ก็รู้สึกดีใจอีกแล้วเหมือนกัน แล้วก็ภูมิใจครับที่เราได้ represent ความเป็นตัวของตัวเองจริงๆอะไรเงี้ยครับเราอยากให้ทุกคนแบบไม่ว่าจะเป็นเพศไหนผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ แอล จี บี ที คิว พลัส ทุกคนคือแบบอยากให้ทุกคนโชว์ความเป็นตัวของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราเป็นตัวของตัวเองมันจะไม่มีอะไรมาปิดกั้นเราเลย เราจะสามารถทำทุกอย่างได้แบบเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดอะไรเงี้ยอยากให้มองทุกคนเป็นคนมากกว่าที่จะมาโฟกัสว่าแบบคนนี้เป็นเพศนี้เพศนี้เพศนี้อะไรเงี้ยครับ
พูดถึงความแตกต่างดีกว่าระหว่างวงเราเขาชอบเปรียบเทียบกับบอยแบนด์
ค่ะ
อ๋อ
พี่อยากทราบเรื่องนี้มาเราคิดวงเราคิดเห็นยังไง
จะคิดว่าก็พูดยังไงดีอะครับแบบ แอล จี บี ที band ก็สุดท้ายแล้วมันก็คือแค่เพศสภาพอะไรเงี้ยครับ
ถูกต้อง
บอยแบนด์มันก็เหมือนการจำกัดเหมือนกับว่าจำกัดประเภทประเภทหนึ่งว่าบอยแบนด์ก็คือเป็นวงผู้ชาย
อืม
บอยกรุ๊ปเอ้ยเกิร์ลกรุ๊ปก็เป็นวงผู้หญิง แต่ แอล จี บี ที band ก็คือไม่ว่าจะเป็นเพศไหนที่ทุกคนเป็นนะครับก็สามารถที่จะเป็นศิลปินได้เหมือนกันครับ
มีความสามารถทุกคนเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
ทุกวันนี้เขาวัดที่ความสามารถแล้วค่ะ
ใช่ครับ
จริง
เนาะ
อืม
นะ
เนี่ยเตี้ยแบนยังเงียบเลยแต่ น่ารักมากพวกคุณเก่ง
อ่ะแล้วอย่าง
มากพี่ชื่นชม
ขอบคุณมาก
ค่ะชื่อเนาะแล้วอย่างสมมติว่าไอ้ที่ผ่านมาเรามีทั้งอ่ากระแสลบแล้วกระแสบวก เราพูดถึงกระแสลบถ้าสมมติว่าเราเจอหนักๆเนี้ยเรามีวิธีการให้กำลังใจตัวเองแล้วแบบบอกกับแบบเยาวชนรุ่นใหม่ยังไงบ้าง ในการให้กำลังใจกัน
ใช่ไหมก็จริงๆเราแบบแทบจะไม่ได้สนใจเลยครับคือแบบว่า
อืม
ใช่
ทุกคนมันต้องโดนติโดนชมอยู่แล้วอะไรครับ เป็นผู้หญิงแท้ผู้ชายแท้ก็โดนติโดนชมอะไรเงี้ยใช่ครับ คือถ้าแบบว่าเขาแบบมาว่าเราเรื่องความสามารถหรือเรื่องอะไรเงี้ยเราพร้อมที่จะปรับปรุงพัฒนาให้อยู่แล้ว แต่ว่า
ค่ะ
ถ้ามาว่าเราเรื่องเพศหรือเรื่องสิ่งที่เราไม่แบบไปเดือดร้อนใครอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมาเก็บใส่หัวเลย เพราะว่าอย่างที่พี่มี่บอกเมื่อเบรกที่แล้วว่าเราจะเป็นคนทุกข์ซะเองอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
ใช่
อันไหนไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องไปโฟกัสครับ
ใช่
ครับ
นะเรามีผลงานที่ดีให้กับทุกคนนะ
พูดถึงผลงานกระแสดีมากเพลงนี้ ชื่อเพลงอะไรคะ
Roller Coaster
เพลงนี้เป็นยังไง เพลงนี้เป็นยังไงเล่าพี่ฟังซิทำไมเขาร้องได้ทั่วบ้านทั่วโลกอ่ะเออจริง
ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ต่อจากเพลงแรกที่เพลงเดบิวต์ของพวกเราที่กระแสดีมากๆครับก็เป็นเพลงที่ห่างหายไปนานพอสมควร
ใช่ ครับเป็นเพลง comeback
ราะว่า ใช่ใช่เพลง comeback ซึ่งเราปล่อย
ใช่
audio ไปเมื่อ
วันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ธันวา
เดือนธันวาครับ
ใช่ครับแล้วเพิ่งปล่อย เอ็ม วี ไปเมื่อเมื่อ
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้
เมื่อวาน
ๆ มีกี่ภาษาคะ
มีสอง
มีสองภาษา
ถ้าวันนี้พี่ขออนุญาตสักภาษาที่นี่ได้ไหม
ได้ครับ
ได้
ได้ครับ
เวอร์ชั่นภาษาอะไรคะที่นี่
ก็จะเป็นภาษาสเปน
สเปนครับ
ช็อกเลยนะ พี่พูดได้สเปนสเปนพี่พูดได้
พูดได้ค่ะ
Hola hola
ฝากผลงานก่อนที่เราจะชมโชว์เจ๋งๆจากพวกเรา
ค่ะ
ได้
ได้ครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเรา โฟร์ มิกซ์ ด้วยนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สาม ซิงเกิลแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงคิดผิด Why You Come Back แล้วก็ Roller Coaster นะครับสามารถติดตามได้ทาง
ครับใช่ครับ
YouTube เค
YouTube
เอส Gang Facebook เค
ครับ
เอส Gang แล้วก็ถ้าอยากติดตามพวกเรา โฟร์ มิกซ์ แค่พิมพ์คำว่า
โฟร์ มิกซ์ dot official
ทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
มีท่าไหมมีท่าประจำไหม
มีครับมีครับ
นี่ครับ
ยังไงนะ
มันมัน
โฟ
โฟโฟ
แล้วก็มิกตัว M ครับ นิ้วนางกับ
เอานิ้วนางเข้าไปใช่ครับ
ทำไมนิ้วพี่ไม่เหมือนนิ้ว
อ่ะ
โฟ
นิ้วสั้น
อ่าใช่ครับใช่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 
มิกอ่ะทั้งวันแหละวันนี้ทั้งวันพี่อะ
ลองดูครับลองดู
วันนี้เดี๋ยวเราจะได้ฟังเวอร์ชันสเปน แต่ถ้าอยากฟังเวอร์ชันภาษาไทยไปดูใน
ใช่ ครับ
T-Pop
ใช่
T-Pop Station ใช่ใช่ใช่
ดีจังเลยเนาะต้องติดตามคุณผู้ชมค่ะให้กำลังใจด้วยนะคะ เราจะปิดท้ายช่วงนี้เบรกนี้ด้วยเพลงนี้ และสำคัญนะติดตามชมให้ดีๆ และเป็นกำลังใจให้วงพวกเราด้วยนะคะชื่อวงเราว่า
ค่ะ
โฟมิก
ค่ะ ช่วงหน้ามีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นที่นี่นะคะ เดี๋ยวกลับมานะคะ ไปชมโชว์นี้เลยกับเพลง
Roller Coaster
ไป
This is for mix. Do you know what makes you go higher? Para que tu día get so much better.
Te aburres que nada, nada sea como lo quieres. Solo déjalo todo, todo, relájate un poco.
Si tú quieres ver qué hacer, te lo digo y te haré saber.
Just take a deep breath. Nothing in your head. Dancing in our space, we are going.
Te llevo arriba abajo, movernos en la forma.
I let you feel me.
Spinning round round like a roller coaster.
Como fuego, pa' que te dejes llevar. I let you feel me.
Spinning round round like a roller coaster. Life's like a mix, love or hate is lit. Going up and down is la vida.
Rolling at a good pace and roll or run run in the base ready be no. Vámonos con todos, no quiero nada más, uno me dejes la mano. No hace falta decir, ya nos entenderemos. Gonna make it alright with you.
Just take a deep breath. Nothing in your head. Dancing on your space, we are going.
Te llevo arriba abajo, movernos en la forma. I let you feel me.
Spinning round round like a roller coaster.
Como fuego, pa' que te dejes llevar. I let you feel me.
Spinning round round like a roller coaster.
Like a like a like a roller coaster. Spinning round round like a roller coaster. Like a like a like a roller coaster. Spinning round round like a roller coaster.
Volar en aire, en cielo, en la vista, te llevo conmigo.
When everything is so beautiful, it's like along to you. When it's all over, I turn it on again. Up and down, left and right, show your style. Up and down, left and right, show your style.
Four mix, wanna show you something.
Arriba abajo, movernos en la forma. I let you feel me.
Spinning round round like a roller coaster.
Como fuego, pa' que te dejes llevar. I let you feel me.
Spinning round round like a roller coaster.
Like a, like a, like a roller coaster. Spin round round like a roller coaster. Like a, like a, like a roller coaster. Spin round round like a roller coaster.
ตั้งเตาเมาบันเทิง